โอ้โหมึงมีปัญญาแดกมึงแดกไปเลย กินกินไปเลย ฟรีหมดนะตรงนั้นนะตรงโต๊ะฟรีหมด นี่มึงก็กินฟรีหมดเลย ใครกินผักเยอะชอบกินผักกินขนมจีนได้มาร้านยายติ๊ดรับรอง ไม่ผิดหวัง นี่หวัดดีสี่ภาคเลยอย่างนี้ นี่ยายติ๊ดโคตรขนมจีน จังหวัดราชบุรี <laughs> เริ่มมาขายขนมจีนได้ยังไง แหมมึงถามนี้กูจะตอบยังไงดีวะ จากที่กูแย่กูไม่มีมืดแปดด้านเลยกูมาขายจริงๆกูเป็นช่างเสริมสวยนะจ๊ะเขาไล่บ้านเลยกูมาขายขนมจีน30 กว่าปีแล้วค่ะ ขายตั้งแต่จานละ5 บาท ตอนนี้จานละ30ขึ้นต่อไปก็ไม่ไหวแล้ว คนไทยคงจะไม่มีเงินซื้อกินแล้ว ขายมันแค่นี้แหละ โอ้โหมึงมีปัญญาแดกมึงแดกไปเลย กินกินไปเลย ใครกินผักเยอะชอบกินผักกินขนมจีนได้มาร้านยายติ๊ดรับรอง ไม่ผิดหวัง ฟรีหมดนะตรงนั้นนะตรงโต๊ะฟรีหมด นี่มึงก็กินฟรีหมดเลย เพราะว่าเรามีน้ำยาสี่ภาค แต่ละภาคนี่ต้องมีผักให้เขาทุกภาค มีน้ำยาปลาร้านี่นะจ๊ะ น้ำยาปราบ น้ำยาใต้ ดาวร้ายของร้านดาวร้าย อันนี้ดาวร้ายนะคะ อันนี้นางเอกของร้านนะจ๊ะ น้ำยากะทิภาคกลาง หวานมัน ต่อมา น้ำเงี้ยวเจ้า เมืองเหนือเจ้า มา น้ำยาปลาร้าอร่อยมาก ดอกอัญชัน แก้ชะลอหัวงอก แก้สายตา แต่ต้องกินดิบอย่างเดียว อันนี้ถ้าเกิดมึงอกหักเจ็บปวดรวดร้าว ช้ำใจมานี่หายายติ๊ดกำเดียวอยู่ ใบบัวบก อันนี้สะระแหน่มึงปากเหม็นปากเน่ามึงมากินได้ นี่ใบสะระแหน่หอมฉุยเลย มึงท้องอืดท้องเฟ้อ ไม่ผายลมนี่มึงกินในนี่ไปเลยได้ทันทีเลย ผายลมออกมาสบาย มะเขือพวงนี่แก้มะเร็งรักษามะเร็งกระเจี๊ยบสด แต่ต้องกินสดๆอย่างเดียวนะคะ ถึงได้ผล ตอนนี้ของแปลกผักแปลกนะหมดหน้าแล้วค่ะ ของแปลกก็คืออีดอกกระทือ ตอนนี้หมดรุ่นแล้วค่ะ เพราะมันไม่มีแล้ว ผักเยอะมาก แล้วมีน้ำยาสี่ภาค รับรองทุกภาคจะไม่ผิดหวัง แล้วฉันขอกราบขอบพระคุณไปถึงเมืองนอกด้วยนะคะ ทุกๆประเทศที่มาอุดหนุนยายติ๊ดขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ